มาจ้ามา ก่อนดังรัฐบาลแนวทาง ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกห้า นะครับ ตัวหน้าจ้ะ <coughs> ตัวหน้านะครับตัวหน้าของเรานะครับเป็นเลขเก้าจ้ะทุกคน ตัวหน้าของเรานะครับเป็นเลขเก้าจ้ะทุกคนนะครับมาเก้าอีหยังพี่น้องใบให้แล้วบัตรที่นี่ มักตัวไหนพี่น้องนะทุกคนชอบเลขอะไรครับนะมันจะตรงกับตัวอันอันบอ อันตัวใดเนาะงวดนี้เนาะดังตัวใดเนาะ นะบางคนโอ้ยอย่าตกกับเลขดังนะแม่เนาะ เก้าเจ็ดไหมคะอ่าเก้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวอ่าตัดทิ้งดีกว่านะเก้าเจ็ดตัดทิ้งดีกว่าดังเกิน เก้าเจ็ดตัดทิ้งครับเก้าหาโบเกียวครับผมนะ ตัดทิ้งไว้ก่อนนะ ไม่ครับคุณพรไม่ครับไม่ครับนะอ่าตัดตัดช้อยให้แล้ว เก้าเจ็ดตัดช้อยให้แล้วนะอ่าบอกก่อนนะครับทุกคนนะเลขก่อนดังนะครับเลขก่อนดังนะ เลขก่อนดังชุดนี้นะครับอ่าผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะดังไหมนะครับปล่อยไปแล้วมันสิดังบ่ดังหรือบ่ดังผมก็บ่ฮู้นะครับเพียงแต่ว่าผมมักนะครับผมมักแล้วผม ย่านทุกคนหาซื้อบ่ได้ซื่อๆนะครับก็เลยบอกไปว่า ก่อนดังเด้อพี่น้องเฝ้าไปหาซื้อแค่นั้นล่ะเนาะดังไม่ดังก็ค่อยว่ากันอีกรอบนะครับ ทุกคนชอบเลขอะไรนะครับเก้าอะไรพิมพ์ขึ้นมาครับผม เก้าอย่างพิมพ์ขึ้นมาพี่น้อง เก้าหกไม่ใช่ครับผมเก้าหกไม่ใช่ เก้าสองกับบแมนครับ เก้าสองกับบแมนเก้าแปดอันแน่เลยครับ โอ้ยบ่ดังดอกนะครับภาวนาไม่ดังเนาะจะได้เล่นง่ายๆนะครับจะได้เล่นง่ายๆกันนะ เออย่ามไปใช้กับคอนี่ได้พ่อรวดลอตเตอรี่นะครับเออเก้าอีหยัง ชอบเก้าอะไรครับ อ่ะเฉลยเลยแล้วกันเนาะ แนวทางรัฐบาลก่อนดังนะครับแนวทาง ตามนี้นะครับ เก้าสี่สี่ เก้า เก้าสี่ สี่เก้า แนวทางก่อนดังรัฐบาลนะครับงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกห้านะครับ เก้าสี่ สี่เก้า อ่าเก้าสี่สี่เก้าพี่น้องมักก็จัดบ่มักก็ผ่าน นะครับชอบจัดไม่ชอบผ่านได้นะครับทุกคน